รายละเอียดของเห็ดนะครับ หรือว่าตะไคร้นะครับก็จากรูปของในซองเลยครับวาดตามรูปเลย มะนาวนะครับก็มาใส่รายละเอียดนะครับส่วนที่เป็นมะนาววาดมะนาวครึ่งใบนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นหยดของน้ำมะนาวนะครับที่หยดลงในถ้วยนะครับใส่ไปด้วย ข้อมูลผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่เราจะใส่ไปนะครับก็ใส่ไปตามความเป็นจริงนะครับไขมันโซเดียมน้ำตาลนะครับในช่องนี้ก็ใส่ไปนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับก็เขียนรูปแบบของตัวอักษรผลิตภัณฑ์อย.ต่างๆให้ชัดเจนนะครับ แซ่บแท้ต้มยำไทยนะครับ ตัวอักษรนะครับก็ให้เขียนฟอนต์รูปแบบเดียวกับข้างซองเลยนะครับ น้ำหนักปริมาณสุทธินะครับก็เขียนตามความเป็นจริงจากข้างซองเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็เขียนเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับก็เขียนรูปแบบลักษณะคล้ายๆกับเส้นบะหมี่เลยครับไม่จำเป็นต้องให้เหมือนเป๊ะนะครับเพราะว่ายากสักหน่อยที่จะวาดให้เหมือนนะครับเพราะว่าทิศทางของเส้นบะหมี่จะแตกต่างกันนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็มาเก็บรายละเอียดรอบนอกนะครับ ของตัวอักษรที่เป็นขอบสีดำนะครับ ก็เขียนไปนะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เติมแต่งให้ภาพสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ให้เหมือนต้นฉบับมากที่สุดนะครับ เส้นร่างในที่สับสนนะครับ ก็ลบนะครับเอาเฉพาะเส้นที่จะใช้จริงเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวพอเราลงไปลงสีนะครับ ก็สับสนอีกนะครับ นะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ฝากติดตามช่องวาดรูปส่งครู by KruBall ด้วยนะครับ ก็ติดตามต่อคลิปหน้านะครับ การลงสีนะครับ